เล่มนี้ได้มาจากไหนครับพ่อ
อ๋อนี่บ่ได้มาเอง ปู่ได้มา พ่อของพ่อ
ครับ
ได้มา คือว่าพ่อเล่าให้ฟังว่าปู่ได้มาจากไอ้กับต้นกระบอก
อืมครับ
รอยไอ้เนี่ยฟันมันเสียบอยู่ เนี่ย ฟันโค้งมันเนี่ย
ครับเดี๋ยวเราขอดูใกล้ๆหน่อยครับพ่อ
เสียบอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูรอยหักเห็นไหมเห็นร้อยรอยแตกเห็นไหมเนี่ยมันเสียบอยู่กับรากไม้
โอ
ต้นกระบอกอ่ะ
อืมครับโอ้
ปู่ไปเห็นปู่ก็ เอามา
ครับ
ปู่ว่าเคี่ยวหมูป่าอะไรเนี่ย
โอ้ถักเชือกเก่าเลยเนาะพ่อ
โอ้โหไม่รู้ว่าเนี่ยตั้งแต่ไหนมาไหนแล้วเนี่ย
อืม
ก็เห็นอยู่อย่างเงี้ย
ครับ โอ้
ชอบไหม
ชอบชอบครับพ่อแล้ว โหถ้าถ้าปู่ยังอยู่นี่โหน่าจะห่วงน่าดูเลยนะครับเนี่ย
โอ้โหต้องอ่าอ่ารายละเอียดต้องถามปู่แล้ว
ครับขนาดเชือกนี้ผุผุกร่อนหมดแล้วนะพ่อ
ปู่อ่าอ่าดู
ครับ
ไม่มีใครใช้อ่ะ สงสัยสมัยปู่แหละเอาไปใช้หรือรุ่นพ่อไปใช้แหละอ่า
อืม โอ้หักเองนะถักเชือก ถักเชือกน่าจะร้อยร้อยเอวไว้นะครับเนาะพ่อ
ไม่รู้เหมือนกันนะของคอร้อยเอวไม่รู้นะ
อืมครับโอ้เก่า
คนโบราณคนเก่าเนาะ
เดี๋ยวขอลูกดูใกล้ๆนะครับ โอ้ตรงนี้งอกเลยพ่อนะ
อืม อันนี้ก็เล่นไม่เป็นทำไม่เป็นหาไม่เป็นหรอกเขาว่าแค่หมูป่าก็หมูป่า
ครับ ครับประวัตินะครับ
อ่าประวัติก็ปู่ได้มา
ก็ ครับ โอ้
ก็มีทั้ง เขี้ยวหมูเขี้ยวเสืออะไร
โอ้
ปู่ชอบอย่างนั้น
อืมครับ
เก็บไว้
มีของปู่ตกทอดมาเล่มเดียวเหรอครับพ่อ
มีสอง
อ๋อ
แล้วเขี้ยวเสือนั่น เอ๊ะไปไหนเขี้ยวเสือ พ่อเอาไปแลกอะไรกับเขาเนี่ย
อืมครับ
เขี้ยวเสือแลกกับปืนหรืออะไรเนี่ย
ครับแล้วเล่มนี้จะให้ผมบูชาไหมครับเนี่ยวันนี้
อืม
จีบมาหลายเดือนแล้วครับ
อืมชอบเหรือ
<laughs> ชอบชอบครับพ่ออยากได้จริงครับเนี่ยบอก
อืมพ่อก็มีอยู่สองอันเนาะ
ครับ
ก็ได้แบ่งกันไปเนาะ
ครับ
แบ่งกันไปเอาไปเก็บรักษา
ถือว่าแบ่งให้ลูกให้ลูกให้หลานไว้บูชาเนาะครับเนาะ
อ่า อ่า พ่อก็จะไว้อันหนึ่ง
ครับ
แต่อันนั้นสวยกว่านี้
แต่อันนั้นขอดูได้ไหมครับ
อ่าได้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 อันนั้นนะเดี๋ยวจะเอามาให้ดู
ครับ ครับ
แต่เชือกไม่ได้ถักได้อะไรนะอันนั้นอ่ะ
อ๋อเป็นคู่กันใช่ไหมพ่อ
ไม่รู้อ่ะ
อืม
แต่ก็ว่าคล้ายๆกันอ่ะ
อืมครับ
แต่นี่แต่นี่ได้กันมากับต้นไม้
อืม
รากไม้
เสียบอยู่หรือว่าไงครับ
มันเสียบอยู่มันอยู่อยู่อย่างเงี้ยงัดอยู่เงี้ยปู่ว่าไอ้พ่อ
ขนาดเนี่ยเห็นอันไหนนะดู
เล่าให้ฟังอ่า
โอ้นี่ตรงอันนี้ปลายนะครับเป็นปลายมัน
อ่าเสียบ
เนี่ยปลายมันรอยรอยสึกน่าจะงัดอ่ะเนาะ
น่าจะงัดหักดูแล้ว
อันนี้โคนมันโคนมัน
โคนมันแตกนะโลแตกมันหัก
แต่ตันปักเลยเนาะ
อืมตันหนัก
โอ้น่าจะ
น้ำหนักดี
น่าจะน่าจะอายุน่าจะโอ้เกือบร้อยปีได้ไหมพ่อ ถ้าไม่รวมตอนสมัยปู่หนุ่มๆกับหมูอายุที่มัน
ว้า เฉพาะพ่อนี่ก็แปดสิบกว่าแล้ว ที่ได้มานะ
อ๋อ ครับ
แล้วปู่อ่ะแล้วพ่อนี่เป็นคนคนน้อยเขาคนที่สี่
อืมครับ
ก็มีลูกสี่คน
ครับ
ที่ได้มาเนี่ย แต่ก็พ่อเล่าให้ฟัง
อันนี้ของ
พ่อก็บอกว่าโอ้ดีดีเก็บไว้เก็บไว้
อันนี้ของหมูหมูหมู ไทยบ้านเราเนาะป่าของแท้เลยเนาะโอ้โหงี้
มันก็ ติดกับพวกชายแดนพวกอะไรอย่างนั้นนะ
อืมครับ
เขตฝั่งไทยชายแดนอย่างเงี้ย
บรรยากาศสดๆเลยครับขออนุญาตพ่อเล่าประวัตินะครับ
เห็นไหมสวยไหมดูลายมันเนาะ
นะดูลาย
มันเป็นสบายเลย
เป็นป้องๆเลยนะครับเนาะ
อ่าสวยเนี่ย
อ่าครับ
แม่ถ้าถ้าถ้าไม่หักเนาะจะยาวกว่านี้เนาะ
โหผมว่าน่าจะเป็นกำไรนะครับเนี่ย
เนาะ นี่มันหัก
นี่เนี่ยของทนสิทธิ์เนาะ
นี่นี่มันหักอ่า บางคนเขาเรียกว่า
อืม
เขี้ยวกระเด็นนี่บ่วะมีแต่งากระเด็นนี่เขี้ยวกระเด็นเขาเรียกกันเนาะ
อืม ครับ
เขาว่าให้เก็บไว้
อืม
แต่นี่มีสองอัน อันนั้นสวยกว่านี้
ครับ ตอนนี้ก็
อันนี้มันหักไง มันก็เลยไม่สวย
อืม นี่แหละผมชอบอันไหนที่เขาไม่ชอบผมชอบเก่าๆ
เนี่ย นะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
พ่อ ดูลายดูลาย
ได้ได้ได้นี่ จากพ่อหรือปู่ก็ไม่รู้นะถักไว้นะ
ได้เปื่อยหมดแล้วเนาะ
ผูผูหมดแล้ว
ดูดูอีกฝั่งหน่อยครับที่มันงอกงอกครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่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 
นี่นี่นี่เห็นไหมเนี่ยดูดีนะเห็นไหมเห็นไหม
นี่นี่งอก มันจะงอกครับเนี่ยเนาะ
อืม
นี่นะครับก็ โอเคครับเนาะเดี๋ยว
มัน
ถ้าเกิดราคาอะไรเดี๋ยวผมขอคุยกับพ่อก่อนนะครับเนาะครับ
ครับครับครับ
ครับ
อืม